ดูดวงรายเดือนกันยายน 2567 ราศีธนู ผู้ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 16 มกราคม ทางด้านการงานในช่วงเดือนนี้ งานของคุณจะกองรวมกันเยอะมาก แต่ดันมีปัญหาจุกจิกเข้ามาตลอด ทำให้งานไม่เสร็จได้ตามที่ตั้งใจเอาไว้ นอกจากนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปเข้าร่วมกับคนใหม่ๆ หรืออาจได้ทำงานที่มีผู้ใหญ่ช่วยดันหลังอยู่ ทางด้านการเงิน เป็นช่วงที่ค่าใช้จ่ายของคุณจะมีเยอะกว่ารายรับ มีเกณฑ์ที่คุณจะหมุนเงินไม่ค่อยทัน เพราะคุณอาจต้องจ่ายเงินก้อนไปก่อนหน้านี้ ช่วงปลายเดือนมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินได้ แต่อาจเป็นการให้คำแนะนำเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ทางด้านความรักสำหรับคนโสด มีเกณฑ์ที่คุณอาจได้เริ่มความสัมพันธ์กับคนที่รู้จักอยู่แล้ว ซึ่งตอนแรกคุณอาจไม่ได้คิดว่าเขาเป็นตัวเลือกหนึ่ง แต่อยู่ๆก็เกิด spark กันขึ้นมา ส่วนคนที่มีคู่แล้ว มีเกณฑ์ที่คนรักของคุณจะมีคนเข้ามาชอบ เข้ามาสนใจ เป็นช่วงที่คุณจะกังวลกระวายใจมากขึ้น ทางด้านสุขภาพ ระวังอุบัติเหตุ สิ่งที่ไม่คาดฝัน